บอกเคล็ดลับการผัดกะเพราแบบเรียบง่าย โดยใช้ซอสผัดอเนกประสงค์เพียงซอสเดียวก็เอาอยู่ครับ ตั้งกระทะเติมน้ำมัน กระเทียมไทยตำหยาบ 2 ช้อนโต๊ะ พริกแห้งตำหยาบ 2 ช้อนโต๊ะ หรือความเผ็ดตามต้องการครับ ผัดพริกและกระเทียมจนมีน้ำมันออกมาครับ สีของกระเทียมและพริกมีสีเข้มขึ้น ถือว่าใช้ได้ครับ เนื้ออกไก่สับหยาบ 1 โลครึ่ง นำไปรวนพร้อมกับพริกและกระเทียมครับ รวนจนเนื้อไก่สุกประมาณ 70-80% ครับ เนื้อไก่สุกได้ที่ นำซอสผัดอเนกประสงค์ลงไปได้เลยครับ ส่วนซอสผัดอเนกประสงค์นี้ก็สามารถทำได้หลายเมนูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพรา ผัดผักรวม หรืออีกหลากหลายเมนูครับ ส่วนซอสผัดอเนกประสงค์ตัวนี้ก็จะไม่มีผงชูรสนะครับ ผัดไก่จนซึมเข้าตัวซอสได้ที่ ขั้นตอนสุดท้ายก็นำใบกะเพราลงไปได้เลยครับ ใช้ไฟแรงในการผัดอีกรอบ เพื่อทำให้ใบกะเพราของเราสลดครับ เท่านี้ก็จะได้เมนูผัดกะเพราไก่พริกแห้งแบบเรียบง่าย ใช้ซอสแค่หนึ่งอย่าง ตักเสิร์ฟลงภาชนะที่ต้องการ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ พร้อมไข่เจียว หรือไข่ดาวครับ